ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ จะถือโอกาสพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ให้ข้อ เสนอแนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้ผมลงเมื่อวานนี้นะครับลงปลูกเมื่อวานนี้ ผมยกว่าจะไปปลูกที่อื่นแต่บังเอิญว่าเข่งหูเข่งมันขาดครับ มันมาร่วงตรงนี้นะครับ ดินในเข่งก็ พังนะครับแล้วเบ้าก็รู้สึกว่าจะแตกด้วยผมก็เลย ลงตรงนี้เลยนะครับก็ปลูกตรงนี้เลยนะครับก็กะว่าถ้าโตเราก็จะเอาต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ ครับสำหรับต้นนี้ออกนะครับ ก็เลยลงตรงนี้เลย สำหรับเช้านี้นะครับ ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกก็คือ อยากจะให้เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะครับว่า ทำไมจะต้องระวังในเรื่องของขี้หมูขี้ไก่นะครับขี้หมูขี้ไก่ที่เขาอัดเม็ดนะครับที่เขาอัดเม็ด คือตอนแรกผมว่าจะไปหา ขี้ไก่แล้วก็ขี้หมูแล้วก็มาหมักพอหมักแล้วผมจะทำการอัดเม็ดนะครับ บังเอิญว่ามีเครื่องอัดเม็ดอยู่นะครับ มีเครื่องอัดอาหารสัตว์อันเดียวกันนะครับอาหารสัตว์อาหารไก่อาหารหมูนะครับอัดแล้วก็ ก็กะว่าจะอบแล้วก็ ใส่ถุงเอาไว้ใช้นานๆนะครับแล้วก็ต้นทุนเรา เอาผสมเองนะครับในเรื่องของเอา ฮิวมัสหรือวัสดุทั่วๆไปเราปรุงขึ้นจากสิ่งที่เราอยากจะ ทำให้พืชงามนะครับไม่ว่าจะใส่ฮิวมิกก็ดี ไม่ว่าจะใส่ไตรโครมาก็ดีไม่ว่าจะใส่ในเรื่องของ หินภูเขาไฟหรือดินภูเขาไฟ หรือส่วนผสมของมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็นำมาหมัก หมักด้วย อี เอ็ม นะครับหมักด้วย อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลหลังจากนั้นก็เอามาทำการอัดเม็ดนะครับแต่พอไป ถามหานะครับของฟาร์มก็ถามว่าฟาร์มไก่นะครับซึ่ง เอ่ออยู่ไม่ห่างกันนะครับถามบอกว่า ถามเขาว่า ขี้ไก่นะครับ ใส่สารอะไรลงไปไหมก่อนที่จะทำความสะอาดในรอบ เพื่อที่จะเลี้ยงนะครับในรอบถัดไปเขาก็บอกว่า มีสารเคมีนะครับโรยโรยอยู่นะครับโรยอยู่กับพวกแกลบพวกขี้ไก่ถามว่าทำไมจึงโรยถ้าไม่โรยมันจะมีเหม็นแล้วก็มีหนอนขึ้นก็จะมีเชื้อโรคขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นเขาจึงมีสารเคมีเขาบอกสารเคมีอยู่แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นสารเคมี ประเภทไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าใส่แน่นอนนะครับ การใส่สารเคมีนี่แหละครับจึงทำให้ เอ่อ อาจจะเป็นสารเคมี ที่มีโทษต่อพืชหรือมีการชะลอในการเจริญเติบโตอย่างนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของสารเคมีของขี้หมูนะครับปกติมันจะเหม็นนะครับมันจะมีกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็สาธารณสุขเข้าไปควบคุมในเรื่องของ ของเชื้อโรคในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของเอ่อเป็น แมลงวันไปตอมไปโน่นนี่นั่นซึ่งจะเป็นพาหะนะครับนำเชื้อโรคเข้าสู่ชุมชนสังคมนะครับเขาจึงมีการควบคุมนะครับเพื่อให้บริเวณนั้นสะอาดอยู่เสมอนะครับสะอาดอยู่เสมอในเรื่องทั้ง กลิ่นในเรื่องของน้ำเน่าน้ำเสียต่างๆนะครับเขาเขาก็ควบคุม สรุปปรากฏว่าเขาได้ฉีดโซดาไฟครับโซดาไฟเพื่อหนึ่ง ขี้ไก่ก็ดีขี้หมูก็ดีซึ่งมันมีสารเคมี หรือโซดาไฟนะครับ เอามาทำนะครับถึงแม้ว่าเราจะหมักแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะหมัก อย่างดีแล้วนะครับ หมักอย่างดีแล้วแล้วก็มาสู่กระบวนการอัดเม็ด ผมก็คิดว่า มันน่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของโซดาไฟพยายามหาตรงที่เขาเลี้ยงเลี้ยงไม่มากนะครับที่เป็นเป็นฟาร์ม ชุมชนธรรมดานะครับอาจจะประมาณร้อยตัวสองร้อยตัวของไก่หรือไก่ไข่อย่างเงี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้กำลังติดต่ออยู่นะครับ คือไปจองครั้งหนึ่งเขากวาดได้ประมาณสักยี่สิบถุงยี่สิบถุงปุ๋ยประมาณนั้นนะครับสำหรับขี้ไก่แกลบนะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละรุ่นนะครับ ก็ไม่มากถ้าถ้าถ้าอย่างนี้นะครับเหมาะสำหรับในการที่จะนำมาหมักแล้วก็ทำเป็นขี้ไก่อัดเม็ดไว้ใช้นะครับผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มทุนด้วยก็ถุงถุงหนึ่งก็ไม่มากนะครับถุงกระสอบหนึ่งก็แค่ยี่สิบบาทเองนะครับเราก็ได้ขี้ไก่แบบอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็ไม่มีโซดาไฟไม่มีสารเคมีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ก็กะว่าจะทำไว้นะครับเผื่อบางทีเพื่อนดีขี้ไก่ก็ดีนะครับเพราะผมเคยเอามาปลูกครับไปดูคลิปเมื่อปีห้าหกนะครับผมซื้อมากระสอบละสามสิบบาทของขี้หมูครับผมมาผสมกับดินดินปุ๋ยอ่าดิน ดินโคกนะครับ สองเดือนหมักสองเดือนสับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็หว่านด้วยโดโลไมต์นะครับ แล้วก็ใส่โตโคโดมาไตโคโดมาด้วยนะครับก่อนลงปลูกปรากฏว่า หกเดือนยอดยังไม่ถอดนะครับยอดยังไม่ถอดนะครับ ครับไปดูคลิปเดิมนะครับที่ผมทำไว้นะครับหลายโคกเป็นสิบสิบโคกนะครับ พอไปรื้อดูนะครับรากเขาจะออกสีน้ำตาลเข้มนะครับเหมือนกับไหม้นะครับเหมือนกับไม่ไหม้ เหมือนกับรากถูกไหม้นะครับก็จะเป็นออกบางรากเล็กๆก็ออกดำรากที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ออกสีน้ำตาลแดงเข้มอย่างนี้เป็นต้นแล้วปลายรากหมวกรากไม่ขาวนะครับ ก็เป็นผลที่ทำให้ทุเรียนนั้นนั่งแท่นนะครับนั่งแท่นถึงจะใส่ปุ๋ย โรยฮิวมิก ลดน้ำนู่นนี่นั่นสารพัดทั้งทางดินทางใบนะครับไม่ขยับนะครับมีผลมากพอสมควรนะครับผมก็เลย อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับถ้าเผื่อท่านใดนะครับในเรื่องของที่จะไปซื้อขี้หมูก็ดีซื้อขี้ขี้ไก่ตามฟาร์มนะครับขอให้เลือกฟาร์มที่ ที่ที่สนิทกันนะครับแล้วก็เชื่อถือได้นะครับถ้าเป็นฟาร์มใหญ่เนี่ยส่วนมากถ้าเราไม่รู้จักนะครับอาจจะเจอโซดาไฟก็จะอาจจะทำให้พี่ๆน้องๆสมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่นั้นจะเสียเวลานะครับอันนี้เกิดจากประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมาแบบนั้นจริงๆนะครับก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกถ้าหากใครมีเลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับยิ่งดีครับก็เอาเอาขี้ไก่แกบนั่นแหละครับ หมักนะครับ หมักด้วย อาจจะเสริมเติมในเรื่องของขี้วัวใส่ไปด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น ขี้หมูที่หมูชาวบ้านที่เลี้ยงนะครับประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับที่เขาไม่ได้ฉีด โซดาไฟหรือใส่สารเคมีก่อนที่จะนำขี้หมูมาใส่ถุงใส่กระสอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไปเอาตัวนั้นมาแล้วก็ทำการหมัก อี เอ็ม แล้วก็รวมกับเอากากน้ำตาลมาเป็นอาหารแล้วก็ราดหลังจากนั้นก็หมักไว้สองเดือนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ค่อยมาอัดทำการอัดเม็ดอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าอยากจะได้ปริมาณมากขึ้นอาจจะเอาดินถุงนะครับอาจจะเอาดินถุงก็ได้ดินถุงที่ขายห้าถุงร้อย หกถุงร้อยนะครับมาเสริมเติมเพื่อให้มีปริมาณดินจำนวน อินทรีย์วัตถุมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นก็สามารถที่จะทำไว้เป็นเม็ดนะครับอัดเม็ดได้นะครับสามารถที่จะเอาไว้ใช้ได้นะครับในระยะยาวๆเพราะว่าปุ๋ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ อย่างหนึ่งกิโลปุ๋ยอินทรีย์นะครับโลนึงก็สามสิบบาทอย่างนี้เป็นต้นค่อนข้างแพงถ้าหากเรามีไร่ทุเรียนสวนทุเรียนที่ มีจำนวนเป็นร้อยๆต้นเห็นเห็นควรอย่างยิ่งนะครับที่ที่ควรจะทำ ทำผลิตสิ่งเหล่านี้เอาไว้ใช้เองนะครับถ้าเราซื้อนี่ก็คงจะไม่ไหวนะครับกระสอบหนึ่งก็เป็นพันกว่าพันสองนะครับเท่าที่ผมไปถามอย่างยาล่ามีล่าเนี่ยก็พันกว่านะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยก็ ก็เกือบจะชนพันเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ปริมาณ เยอะพอสมควรนะครับในแต่ละสวนแล้วก็การลงทุนก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเช้านี้ที่หลังจากที่ทานกาแฟในยามเช้าของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับตุลาหกหกก็คงจะมีเรื่องประมาณนี้นะครับที่อาจเล่าสู่กันฟังนะครับอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวสวนทุเรียนของพี่ๆน้องๆที่ปลูกทุเรียน เยอะๆจำนวนตั้งแต่ สองสาม ไร่ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ร้อยต้นขึ้นไปเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าร้อยต้นควรมีนะครับถ้าเราซื้อนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีตลอดไปยาวๆเป็นสิบปียี่สิบปีก็คงจะใช้งบประมาณมากทีเดียวนะครับ แกลบที่ผมซื้อมานะครับแกลบที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นแกลบธรรมดาผมมาผสมกับดินนะครับดินปุ๋ยหมักที่ว่า สี่ห้า ถุงร้อยนะครับบังเอิญว่าดินในสวนมันฉ่ำแฉะมันมันมัน อมน้ำอมความชื้นฝนตกนะครับ ก็เลยเอาดินที่เขาหมักไว้แล้วนะครับ มาผสมหลังจากนั้นผมก็ใช้หญ้าพวกนี้คุมนะครับหญ้าบริเวณแถวๆนี้นะครับ ผมใช้หญ้าสดนะครับ คุมแต่ก็ห่างๆสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีเมทาเล็กซิลมีไตรโคโดมาราดเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรในเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ในเรื่องที่จะดูแล ทุเรียนเล็ก โดยเฉพาะทุเรียนปลูกใหม่แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ